เออ
ใช้ชีวิตปกติ
ใช่ก็ให้ชีวิตเหมือนเดิมมันมันทำอะไรไม่ได้มันเกิดขึ้นไปแล้วน่ะ
นาม นามสกุลเดียวกัน
อือฮึ
แล้วพ่อจริงๆเราคือใคร
อืมไม่มีพ่อจริงๆน่ะอืม
มีพ่อกี่คน
มีพ่อแค่สามคนมีป๊าป๊า
ลงรถไป
มี อา
ลงรถไป
ไปไหนน่ะ
ลงรถไป
ไปไหนอ่ะ
ลงรถไปมันมีพ่อเยอะจังเลย
ก็พ่ออีกคนนึงเป็นพ่อแบบพ่อเลี้ยงอ่ะเพราะว่ามีแม่เป็นแม่อเมซอนแล้วแล้วแม่ก็เคยอยู่กินกับพ่อต๋อมมาก่อนก็เลยเป็นพ่อเลี้ยงส่วนอีกคนนึงเป็นแบบว่าพ่อบุญธรรมอ่ะเตี่ยจิ๋วเจิ้งอยู่หมีแต่หุ่งอ่ะ
อืม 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 อืม
ใช่แล้วก็มีป๊าป๊าอืม
แล้ว ทำไมพ่อเยอะจังเลย
ก็หนู
ปกติจริงๆแล้วพ่อมีแค่คนเดียวก็พอนะไม่จำเป็นต้องมีเยอะแยะอะไรขนาดนั้น
ก็เป็นพ่อกันลูกกันแล้วก็ไม่ก็ไม่ได้คิดว่าจะตัดขาดก็แบบว่าก็ดูแลกันปกติเนี้ยหนูมีปัญหาเขาก็เข้ามาช่วยดูแลเล็กๆน้อยๆที่ช่วยได้นะ
อืม อืม
อือฮึ
ไปลงรถไป
ไปไหนอ่ะ
ไปไหนก็ไป
ไปกับป๊าป๊าไง
ไม่
Oh my god
ไปหาพ่ออีกสองคนปะ
อืมไม่เอานะอยากอยู่กับป๊าป๊า
ป๊าป๊าคนหนึ่งชื่ออะไรนะอยู่เขาอยู่แก๊งอะไรนะ
อืมอยู่มีแต่หุ่งครับ
มีแต่หุ่งและอีกคนหนึ่งอะ
เออพ่อต๋อมน่ะเป็นพ่อเลี้ยง
ต่อมคือใครอะ
พ่อต๋อมคือคนที่เมาเมากินเหล้าเยอะๆอ่ะ
มีแต่หุ่งเขาอยู่ไหมตอนเนี้ย
อืมไม่อยู่ครับ
ใช่เหรอ
ใช่
อืมก็นึกว่าเป็นพ่อคนเดียวเป็นพ่อคนแรกเสียใจนะ
อืมหนูขอโทษนะป๊าป๊า
ทำไมเราไม่คุยกันก่อน
ไม่คุยกับใครไม่คุยกับป๊าป๊าเหรอ
ฮะ
อืมไม่ได้คุยกับป๊าใช่ไหม
ก็นึกว่ามีลูกมาขอเป็นลูกก็คิดว่าเป็นพ่อ
โอ้โห โอ้โหตึงแล้ว
เพียงคนเดียวแล้วก็เพิ่งมารู้ว่าเรามีพ่อตั้งหลายคน
โอ้โหตึงแล้วน่ะ
แล้วถ้าเกิดเจอคนอื่นอีกก็จะขอเป็นพ่อ
ไม่แล้วหมูแพนด้าหลังจากเหตุการณ์นั้นหมูแพนด้าก็คิดแบบคิดมากขึ้นเลยว่าเราไม่ควรแบบเอาใครเข้ามาในชีวิตครอบครัวง่ายๆอะ
ใช่ตอนนี้ก็เหมือนกันตอนนี้ก็เหมือนกัน
อืมตึงแล้วจ่อยดีกว่า <laughs> เออ
ไม่ควรที่จะเอาชีวิตใครเข้ามาง่ายๆแล้วพอเข้ามาง่ายๆก็เป็นแบบนี้
จ่อยแล้ว จ่อยแล้วอ่ะจ่อยเลยดิหัวตกซะเลย <laughs>
ลงรถ
ไม่เอาอ่ะไม่อยากลงอ่ะ อืม ถ้าลงรถ อืมป๊าป๊า หมูแพนด้า ไปไหนล่ะ <chuckles> วิ่งตามวิ่งตามก่อนวิ่งตามเออป๊าป๊า
ไม่ต้องมาเรียกป๊า เอ๊ะรถหาย
<chuckles> อะตึกอีกเต้นหน่อยเต้นไล่ล่าป๊าป๊าโกรธน่ะ โหเร็วกว่านี้ไม่ได้ด้วยไอ้บ้าเอ้ย ป๊าป๊า
ว่าไง
แล้วถ้าหนูจะขอ เป็นลูกแท้ๆป๊าป๊าได้ไหม แล้วหนูก็จะสัญญาว่าหนูจะไม่หาครอบครัวเพิ่มแล้ว หนูจะมีพ่อแท้ๆแค่คนเดียว
แล้วถ้า ใช้คำนี้ และสิ่งที่ ผมยอมรับในตัวคุณมาเป็นลูก
โอ้โห อุ้ย
ผม ซึ่งผมคิดว่าคุณเป็นลูกผม
หนูก็คิดว่าเขาเป็นพ่อหนูอ่ะ
ปกติผมไม่ได้ยอมรับใครง่ายๆนะครับ
เออน้ำตาจะไหลอีกแล้วอ่ะ
แต่ดูสิ่งที่คุณทำกับผม
หนูทำอะไรอ่ะ
ตรงเนี้ยผมไม่โอเค
แล้วหนูทำยังไงอ่ะ หนูขอโทษครับที่ไม่ได้บอกก่อน
ผมรับคำขอโทษ ต่อไปนี้ก็ อย่าไปทำอย่างนี้กับใครล่ะ
Oh my god
เจอกันนะครับ หมูแพนด้า
ไม่ต้องทำไงอ่ะชิบหาย โอ้ my god แล้วหนูต้องทำยังไงอะหนูเครียดเลยเนี่ยสมองจะแตกทุกคนเออสมองจะแตกแล้วหนูต้องทำยังไงอะ แล้วหนูต้องทำยังไงอะแล้วหนูต้องทำยังไงอะ แล้วหนูต้องทำยังไงอะหนูต้องคิดก่อนอะ ก็หนูไม่รู้นี่มันไม่ได้คุยกันตั้งแต่แรกเขาก็ไม่ได้ถามนี่ ก็เขาไม่ได้ถามอ่ะ ก็เขาไม่ได้ถามอ่ะ อืมโอ้น้ำตาหนูปออีกแล้วล่ะ เขาไม่ได้ถามแล้วให้หนูทำยังไงอ่ะ คุณสู้แพนด้า โอ๊ย หนูไม่รู้ทำยังไงอ่ะ หนูเข้าใจนะว่าแบบเออเขาเขาเข้าใจผิดอะแต่ว่าหนูก็ไม่รู้อ่ะแบบว่า หนูก็ไม่รู้ว่า หนูก็ไม่ได้ถามมันก็ผิดที่หนูไม่ได้เล่าเองแหละแต่ว่า เขาก็ไม่ได้ถามหนูนี่ เราจะให้หนูบอกคนอื่นว่า หนูขอเลิกเป็นลูกเขามันไม่ได้หรอกครอบครัวไม่ได้เลิกกันง่ายขนาดนั้น เรารับใครเข้ามาในชีวิตแล้วอะแต่ว่า ส่วน ถามว่าทำไมหนูถึงเลือกตัดพี่ไอรินง่ายๆมันไม่ได้ง่ายนะ มันมีเหตุผลน่ะ แต่ให้หนูตัดคนอื่นหนูก็ตัดไม่ได้เหมือนกันน่ะ ไม่ทุกคนคำว่าไปเคลียร์ตัวเอง ทั้งหมดอะ มันมันเป็นไปไม่ได้นึกออกไหมครับแบบ แบบคนอื่นเขาเป็นพ่อหนูอะ เขารักหนูคิดดูถ้าหนูบอกเขาว่า หนูไม่เป็นลูกเขาแล้วอะเขาก็รู้สึกยังไงอะ โอ๊ยคิดไม่ออกอะ หนูคิดไม่ออกอะตอนนี้หนูคิดอะไรไม่ออกเลยอะ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ไหน
อยู่อยู่ที่เดิมครับ
ที่ไปไม่เห็น
หนูหนูมานั่งอยู่ข้างในครับ
น่าทำอะไร
อืมไม่รู้จะไปไหนหนูก็เลยนั่งคิดอะไรก่อนนะครับ เออหนูพูดไม่ได้อะ
คิดอะไรอ่ะ
ก็นั่งคิดสิ่งที่มันเกิดขึ้นเรียบเรียงก่อนนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวหนูลุกไปครับเดี๋ยวหนูลุกไปหนูขอวางแป๊บนึง
ไม่เห็นแล้วอยู่ที่เดิม คิดอะไรได้มั่ง
หนู หนูยังคิดอะไรไม่ออกแล้วอะตอนนี้
เหรอ หึ
หนู หนู ไม่รู้หนูหนูก็ไม่ได้อยากเสียป๊าป๊าไปอะ
ร้องไห้เหรอ
ถึง
ร้องไห้เหรอ
ใช่ไงป๊าป๊า
ร้องไห้ทำไม
<laughs> หนูไม่อยากเสียป๊าป๊าไปหนูมาขอป๊าป๊าเป็นลูกอะหนูไม่เคยขอใครเป็นลูกเลยอะ เออมันเป็นครั้งแรกที่ที่หนูรู้สึกว่าป๊าป๊าแค่หนูแล้วก็อยู่กับหนูคนอื่นอะ ถึงเขาเป็นป๊าป๊าหนูอะเขาก็ไม่ได้มาให้หนูอยู่ด้วยตลอดมันแบบเป็นครั้งแรกที่หนูรู้สึกอะ
เหรอ
<laughs>
แล้วเรารักพี่สาวเราแบบดีไหม
รักเขา
แล้วเราพูดอะไรออกไป กับพี่สาวเรา
หนูพูดไปเยอะมากแต่มันไม่ใช่ง่ายๆที่หนูจะตัดเขาออกไปจากชีวิตน่ะ มันก็ยากพอกันน่ะ
อืม อืม
หนูไม่ได้เลือกตัดเขาออกไปง่ายๆนะ
อืม เขาก็เป็นห่วงเรานะ
หนูก็เป็นห่วงเขา
เขาไม่กล้าที่จะเข้ามาทักเรา เพราะว่าเขาแคร์ความรู้สึกเรา
เขาแบบ
เขากลัวเรื่องที่ เราโกรธเขาอยู่
ทำไมอะทำไมทุกคนถึงคิดว่าหนูเข้มแข็งเราไม่โกรธอะไรเขาเลยอะ ทุกคนคิดว่าในใจหนูไม่เจ็บเลยเหรอ
ก็เพราะว่าเราเป็นแบบนี้ไง
หนูก็เสียใจไม่แพ้เขาอะ <laughs>
ไปคุยกับพี่ไหมล่ะ หึ
หนูต้องคุยเรื่องอะไรหนูไม่รู้ว่าหนูต้องคุยเรื่องอะไรด้วยซ้ำอะ
อืม กินข้าวยัง
ยังยังไม่ได้กินค่ะแต่ว่ายังไม่หิวนะ
เครียดเปล่า
ไม่เครียดค่ะ
คือเรา
<chuckles> <chuckles> หนูเสียใจอะที่ทุกคนคิดว่าหนูไม่รู้สึกอะไรไม่เป็นห่วงไม่ไม่เสียใจอะหนูรู้สึกเยอะมากๆนะแต่หนูแค่ไม่ได้แสดงออกในการร้องไห้แค่นั้นอะหนูกลายเป็นคนที่ผิดไปแล้วเหรอ <chuckles> <chuckles> <laughs> ก็มันกลายเป็นหนูผิดถ้าหนูจะต้องผิดในสายตาทุกคนหนูผิดก็ได้อะหนูเหนื่อยแล้วอะที่หนูอยากปกป้องตัวเองว่ามันกลายเป็นหนูผิดอะทั้งที่หนูก็เจ็บมาตลอดอะ <chuckles> หนูเหนื่อยแล้วหนูผิดเองก็ได้
อ้าวไม่เงียบอ่ะ
หนูไม่รู้จะพูดอะไรค่ะ
ไม่รู้พูดอะไรก็ร้องเพลงเนี่ย
<chuckles>
ปล่อยมันออกมา
<chuckles>
อัดอั้นอะไรอยู่อ่ะ
หนูแค่คิดว่าทำไมการที่หนูปกป้องตัวเองมากมันถึงกลายเป็นว่าหนูต้องผิดหรือว่าหนูไม่ได้อ่อนแอแล้วทำไมถึงทุกคนคิดว่าหนูถึงไม่ได้รู้สึกอะไร
เราไม่ผิด ไม่ใช่ทุกคนไม่ได้คิดว่าหนูไม่รู้สึกอะไรทุกคนเขาเป็นห่วงหนูทุกคนเขารักหนูแคร์หนู
ป๊าป๊ารู้ไหมว่าวันนั้นน่ะทุกคนที่เข้ามาคุยกับหนูอะจากเรื่องนั้นทุกคนก็คือพูดเหมือนกันว่าเป็นห่วงพี่ไอรีนใช่หนูเข้าใจหนูก็เป็นห่วงพี่ไอรีนแต่ทุกคนก็มานั่งซักทุกเรื่องจากหนูอะถามว่าหนูอยากเล่าไหมหนูก็ไม่ได้อยากเล่านะ
อืม
ทุกคนทำเหมือนหนูแบบพร้อมทุกอย่างที่จะแบกรับทุกอย่างอะหนูไม่ได้พร้อมแบกรับทุกอย่างแต่มันเข้ามาแล้วหนูก็ต้องเข้มแข็งอะแต่ถ้ามันจะเป็นอย่างเงี้ยหนูยอมทุกอย่างเองก็ได้อะ
เหนื่อยนะ
หนูรู้ว่ามันเหนื่อยหนูพยายามปกป้องตัวเองแล้วแต่สุดท้ายมันก็เหมือนสถานการณ์บีบให้หนูต้องยอมอยู่ดีอะ
แล้วเราไม่คิดที่จะแชร์ให้คนอื่นบ้างเหรอ
หนูไม่รู้ว่าหนูจะต้องหนูไม่ได้อยากให้คนอื่นมาเครียดหรือรู้สึกเหมือนหนูหนูพยายามแบกไว้เองหนูคิดว่าหนูทำมันได้อะ
คิดว่าทำได้แล้วพอลองทำจริงๆเป็นไงไหวไหมเหนื่อยอะ
มันก็เหนื่อยอะถามว่าหนูอดทนไม่ได้ท้อหนูอดทนได้
ท้อไหม ทนได้แค่ไหน ลงรถมานี่
ฮัลโหลสอบพี่ขอคุยกับป๊าป๊าก่อนนะ แค่นี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวโทรไป
บทเรียนที่หนึ่ง การที่จะเป็นโจร ต้องขับรถเก่ง ทำได้ปะ
<laughs> หนู จะพยายาม
หันหันหน้ามานี่ดิ
<laughs> หนูไม่เก่งเลยอ่ะ
พร้อมจะเดินเส้นทางโจรหรือยัง
พร้อมครับ
พร้อมจะรับสภาพหรือยัง
พร้อมครับ
เรามีศักยภาพอะไรมั่งพูดให้ฟังดิ
อืม พูดเก่ง
แค่นั้นอะ
อืม ซ่อนตัวเก่ง
อะไรอีก
อืมแล้วก็ เต้นเก่ง
ไอดอลเหรอเราจะเป็นไอดอลเหรอ
ใช่ครับใช่ก็หนูเป็นไอดอลนะ
ถ้าเป็นไอดอลอย่างเงี้ยเป็นโจรไม่ได้นะ หรือว่าโจรคาบไอดอล
เป็น
หรือไอดอลคาบโจร
หนูเตรียมตัวมาแล้วป๊าป๊า
เชีย เชีย
เป็นไง
ตัวอะไร อะไรวะเนี่ย
เห็นไหมแค่นี้ก็ไม่มีใครรู้แล้วว่าหนูเป็นไอดอลนะ
รู้ทรงผมเขาก็รู้ แค่พูดมาก็รู้แล้วเป็นใคร
เห็นไหมดูออกไหมว่าหนูเป็นใคร
รู้
รู้ได้ยังไง
รู้
หนูชื่อว่า ดา ดาดา
ถอดหมวกเถอะไปเก็บไว้ช้า
เซ็งอะ พร้อมครับ
ห้าใบกด นับ
หนึ่ง ห้าใบ เมื่อกี้หนูไปสำรวจตลาดตำรวจมาน่ะ ว่างงานเพียบ
แล้วไงอ่ะ
สบาย หนูพูดเลยนะหนูขับมาสบาย ตำรวจไม่ทันหรอก <laughs> ไบโพล่า <chuckles> สาม แล้วป๊าป๊าอีจะป๊าป๊ากลับมาไวตอนแรกนึกว่าต้องรอถึงพรุ่งนี้
อืม กลับมาไวไฟด่วน
เหนื่อยไหม
ไม่เท่าไหร่
สี่ <laughs> ตลกเฉยป๊าป๊าวันนี้ป๊าป๊าปลอบโดยการพามาจกใบอ่ะป๊าป๊าปลอบโดยการพามาจกใบแล้วก็อันสุดสุดท้ายห้าฮึบแชทเขางงแชทเขางงแต่เราจะต้องไปหาหมอนะเป็นไบโพล่าไปด้วยกันเป็นไบโพล่าไปด้วยกัน
เดี๋ยวดูที่ฝีมือการขับรถของเราไปถึงไหนละ
โอ้โห
มีกล่องซ่อมปะ
ไม่มีครับกล่องซ่อมอยู่ในตู้นะ
เอาละ แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมแล้วทีนี้
<laughs> ไปขึ้นรถ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยครับรัดเข็มขัดรัดเข็มขัดฮึบฮึบอุ้ย <laughs>
ไม่ต้องออกข้างหน้าก็ได้ปีนขึ้นเขาก็ได้
อ้าวเมื่อกี้ขึ้นเขาได้เหรอออกมาแล้วนะเราไปเขานี้กันไหม
ไปไปไหนก็ไป ไปเลย
ไปฮึบค่อยๆขึ้นเขาค่อยๆขึ้นเขาฮึบโอเคสบายด้าอุ้ยเริ่มไม่สบายแล้วอืมขับกลับเข้าเส้นทางก่อนเข้าเส้นทางอุ้ย <laughs> ทุกคนอุ้ยมันแย่มันแย่เป้าหมายของเราเราจะขับไปลงอีกฝั่งหนึ่งแบบเนียนๆตำรวจจะไม่รู้ว่าเราไปทำอะไรมานี่เป็นไงเนียนปะอันนี้มันลงได้ไหมอะ <chuckles> หมูแพนด้าไบโพล่าฮึบค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆ <laughs> เก็บทรงไม่อยู่เก็บทรงไม่อยู่ทุกคนระวังอื้อหือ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 เอาดีๆนะเอาดีๆตอนที่เราร้องไห้ไปเมื่อกี้ก็เศร้าไงตอนนี้มันก็ไม่เศร้าแล้วเรารอดแล้วเราเอาไปเก็บเลเบลเลยได้ไหมคะหรือเราต้องไปไหนน่ะ
ได้ ได้
โอเค
เก็บเดบิวก็ได้ ได้กี่ใบในตู้
ในตู้หนูน่าจะมี
เอา mark ออก
อาห้ามเหรอ <clears throat>
อืม เอา mark ออกเลย ขับไปตู้
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเจ้าทางไม่ได้โดนเดียสอนดีใช่ไหมแล้วเหลืองก็เชียร์ว่าแล้วแบบว่า
มองภาพรอบๆ อย่ามองแผนที่
มองรอบๆโอ้
ทำให้ชิน จะได้รู้
โห ก่อนนะกลับเลนก่อนอืมแล้วหนูไม่ค่อยมาแถวนี้ป้ายบอกทางก็ไม่มีฮะอ่ะฮะตรงไปเรื่อยๆแล้วก็จะเข้าทะเลทราย ฝึกจำทางทำงานแทนพ่อว่ะเออฝึกจำทางแล้วหนูว่าก็ทำงานจำไม่ค่อยได้ด้วยนะ จำไม่ได้ด้วยนะ ไม่หรอกแต่ว่าการร้องไห้มันก็เป็นหนึ่งใน story นะครับที่มันเกิดขึ้นซึ่งแบบหมูแพนด้าก็รู้สึกว่า ว่ามันหนัก เอาอีกแล้วแค่พูดก็จะร้องไห้อีกแล้วมันแบบ มันแบบ มันหนัก <chuckles> เข้าใจไหมว่ามันหนักแล้วมันเก็บเหนื่อยนะ แล้วเราไปทางไหนนะ เราตรงไปเรื่อยๆไปทางไหนวะ
ขวาเลยแล้ว
ขวา อ๋อจานบินนี่หนูจำจานบินได้แล้ว อ่ะ
อ้าวตายตายรถติดตายเอา
<laughs> ออกได้แล้วออกได้แล้ว ขอบคุณค่ะสำหรับกำลังใจนะคะถ้าไม่ได้อ่านก็ขอโทษด้วยนะคะ
เห็นยังเห็นสนามบินยังในแผนที่
ไหนสนามบินนะหนูไม่เห็นสนามบิน
ในแผนที่ซ้ายมือแมปเราเห็นนะหน้าจอเราขึ้นอยู่ตรง
อ่าโอ้
หน้าคอนโซลรถเนี่ยเห็นไหมเห็นสนามบินยัง
เออ ไม่เห็นนะคะ
ลองขยับมือ ทำมือเป็นรูปตัวเมาส์แล้วลองขยับมือดู
ขยับ
ขยับทางขวา
ขวา
เห็นไหมเห็นสนามบินยัง
ไม่เห็นน่ะ
ในแผนที่
ไม่เห็นน่ะ
เห็นในจี พี เอส เราไหมเห็น จี พี เอส ทางซ้ายมือเราไหม
ไม่เห็นนะ
จอสี่เหลี่ยมๆเนี่ย
ไม่เห็นสนามบินอ๋อเห็นแล้ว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 ครับ
เห็นยัง เออน่ะทำไงก็ได้ให้ไปตรงนั้นน่ะ
โอเค โอเค <laughs> เอออีกแล้วไม่เห็น ไม่เห็นน่ะ ใช่ ขอบคุณที่ดูเป็น story นะคะดีดีใจมากที่คุณแบบว่าเข้าใจหนูอะขอบคุณมากๆนะคะ แต่ว่าหนูก็ยังแบบว่าเป็นหมูแพนด้าคนเดิมอะไรที่มันแบบว่าเกิดขึ้นไปมันอาจจะแบบดูหนัก
ว่าไงครับ
ดูแบบว่าแย่ในวันนั้นอะไรเงี้ยมันก็แบบเป็น
ที่อะไรไปตู้
story อะไรอย่างงี้แหละ
ไป
<chuckles>
อ่าพี่นางไปตู้ตอนนี้สอนลูกแดกแมปอยู่น่ะ
แดกแบบไอชิบหายแดกยังไงล่ะแดกไม่ค่อยถูกด้วย
ได้ยินนะเปล่า
ไม่ค่อยกินด้วย map อะ อืม
ฮะ
อ่าสอนว่าผิดถูกก็ต้องขอโทษก่อน
อยู่กับหมูแพนด้า
อืมการขอโทษก่อนเห็นไหมต้นไม้
ใช่
อืม ไม่
ได้ได้ได้โอเค ครับ
เอาไปเก็บเอาไปเก็บเอาไปเก็บ มาถึงโดยสวัสดิภาพ
Airdrop แล้วหรือยังคะ
สุขุม
ไม่ไป ไม่เล่น
หนูหนูอ่ะเข้าใจสิ่งที่เขาจะสอนนะแบบว่าครอบครัวมันแบบว่า มันไม่ใช่เรื่องง่ายขนาดนั้นเลยอย่างเงี้ยอืม รู้สึกว่าจริงๆเขาไม่ได้อยากเป็นหรอกพ่อคนเดียวเขาอยากสอนหนู
เดี๋ยวค่อยค่อยมารวมทีหลังได้ไหมลูกเก็บไว้ก่อน
แต่หนูก็อยากอยากพูดเหมือนกันน่ะ
โอเคได้เลย
เออ
อุ้ยค้าง
พี่หมูเหรอลูก
โอ้สวัสดีค่ะแม่ แม่ครับสวัสดีครับขมิ้นแม่ครับอดีป๊าป๊าโนเนียครับ
พี่หมูพี่หมู
ป๊าป๊าครับแม่อเมซอนครับ
สวัสดีครับ
ไม่ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่ป้าครับ
ดีครับ
อ้าว
เออออไปเอง
อ่ะทำไมทำไมหนูไปแบบไปเออออคนอื่นไปเรียกคนอื่นเป็นพ่อตั้งแต่เด็กแล้วนะลูกทำไมหนูเป็นแบบนี้อะคะลูก
อ้าว อ้าว
ตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
อ้าวแบบนี้ต้องแบบนี้
คือเขา
อ้าว
แล้ว
เขายังไม่ผ่านนะฮะคือเขามาขอผมเป็นลูกแต่อันเนี้ยเขายังไม่ผ่าน
อ้าว อ้าว พี่ พี่จะไม่เอาพี่ พี่แม่เอ้ยพี่หนูเป็นลูกสาวเหรอ
ไม่พี่ไม่เอาเราอะครับโทษที
อ้าวอ้าวแบบนี้ได้นะ
ขมิ้น ครับแม่ เอา
ไม่เป็นไรสู้ๆลูกยังไงก็ต้องชนะใจให้ได้ลูก
ครับ ขอบคุณค่ะแม่ แม่กระเป๋าอะไรคะแม่เอาข้าวไหม
แม่ไม่เอา ไม่มีเดียวค่ะลูก
โอเคครับสตอรี่บาร์สวยเฉยเจอแม่เอา ไม่ก็ดีแล้วเขาจะได้รู้ว่าเรามีแม่
เศร้าดิลูกบ่เศร้า บ่เศร้า
ไม่หยุดเหรอ
หยุด
ไม่หยุดใช่ไหม
ตั้งแต่เด็กๆหนูก็ไม่มีพ่อเลยอะไรกัน
ใช่แต่เด็กๆหนูก็ไม่มีพ่อเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่แม่เอาซาวแป๊บนึงแม่เอาซาวแป๊บนึง
<laughs>
เอาไว้ไว้เปิดแบบ
ไม่ทันแล้วครับแม่ไปก่อนนะคะ
ตอนไป airdrop อะพี่ ใช่ใช่ครับ ว่าไงครับพี่
นอนนะคะตอนเจอกัน
อยู่ไหนแล้วเขาอยู่ไหนแล้วลูก
ตรงนู้นครับ
กระเป๋าสี่สองครับ
ไหนไหนไปไหนแล้ว
บอสกระเป๋าอะไร
พี่โนเนีย
ไม่เป็นไรครับแม่หนูจะพยายามให้เต็มที่ครับขอบคุณนะครับ
ตั้งแต่เล็กแต่น้อยหนูก็ไม่มีพ่อ หนูโหยหาความ รักจากพ่อมาตลอด
ไปไหนก็ไปเลยไปไปทั้งคู่เลยพาขึ้น
บ๊ายบายครับแม่ อ้าวมันพังเหรออุ้ยเดี๋ยวดุไปเอากล่องซ่อมมาพก
ขับ
เอากล่องซ่อมมาพกดีกว่าเอามาก่อนไม่ใช่ แม่ตลกอ่ะแม่ ตลกนะไม่รับเป็นพ่อเฉยเมื่อกี้ยังบอกว่าพาลูกมาสอนอยู่เลยได้ยินไหมทุกคนก็ได้ยินใช่ไหมเขาบอกเขาพาลูกมาสอนน่ะ หนูก็ก็จะเป็นไบโพล่าแล้วน่ะรู้ไหมเดี๋ยวเศร้าเดี๋ยวไม่เศร้ามันไม่ดีต่ออารมณ์นะคะ ขอบคุณสำหรับหนึ่งร้อยบิตครับขอบคุณสำหรับหนึ่งร้อยบิตครับพี่ภูมิครับทุกคนรู้ไหมว่าการเนี่ยเดี๋ยวเศร้าเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวหัวเราะอ่ะมันไม่ดีต่อสุขภาพจิตของเรานะ พาลูกมาเด็กแมปใช่ไหมฮะไม้กอล์ฟออกมาแล้วเตรียมตัวโดนฟาดอีกแล้วเรารู้ไหมว่า ว่าแบบว่าเนี่ยทุกคนตรงในห้องเนี่ยก็จะเป็นไบโพล่ากันหมดแล้วเรียบร้อยหนูเอามาสองกล่องแล้วครับ
ขับรถไปบางนา โดยที่ไม่ mark ทำได้ปะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูครับไม่รู้ทำได้ไหม ไม่รู้ทำได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวหนูต้องตั้งต้นไปที่ปิ่นเกล้าก่อน
เออ
ถ้าไปปิ่นเกล้าก็น่าจะไปบางนาง่ายขึ้น